นะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็บูม channel นะครับผมก็รีวิวหูฟังหน่อยแล้วกันทุกคน อันนี้เป็นรีวิวหูฟังอันใหม่เนาะ เพราะว่าหูฟังอันเนี้ยหูฟังอันเก่าเนี่ยหูฟังอันเนี้ย ที่เคยอัดคลิปจำได้ปะที่ ก่อนอันเนี้ย คลิปเดียวแล้วก็คลิปของกลุ่มของ วิธีวาทีดีเนาะ ที่กลุ่มต่อต้านบางมีนั่นแหละ นะครับผม ตอนสงครามหกเนาะ อันนี้คือที่พี่คิดเคยบอกผมว่าไมค์มันช็อตอะใช่ปะมีแฟนคลับ FC พี่คิดคนหนึ่งก็คือคุณเฟิร์สอะคือเขาเมนมาบอกผมว่า ไมค์มันช็อต เสียงมันไมค์มันช็อตอะทุกคนเนี่ยหูฟังอันเนี้ยไมค์มันช็อตนะเนี่ยผมซื้อแค่35 บาทเอง อันเนี้ยหูฟังอะถามว่า ฟังเสียงกันได้อยู่ไหมเสียงฟังหูฟังฟังได้อยู่แต่ว่าไมค์มันช็อตเฉยๆเสียงมันไมค์ช็อตนะทุกคน ผมก็เลยสั่งซื้อไมค์มาเมื่อ2 วันที่แล้วเนาะนี่คือหูฟังนะเนี่ย เดี๋ยวสักครู่ก่อนจะแกะสินค้าก่อนแป๊บนึงนะครับผม โอเคมาแล้วทุกคนอันนี้เป็น หูฟังนะครับผมอันนี้คือหูฟังเนี่ย อันนี้หูฟังอันใหม่เนาะหูฟังเกมมิ่ง แต่ <laughs> เดี๋ยวด้วยกล่อง มันจะธรรมดานิดนึงเนาะ ราคา131 บาท อันนี้คือผมลดส่วนลดมาเรียบร้อยแล้วส่วนลดพวก ไอ้พวกอะไรไม่รู้ส่งฟรีอะไรเงี้ย ก็ Shopee คอนเอาง่ายๆทุกคน เดี๋ยวแกะสินค้าก่อนมาหนึ่งนะทุกคน โอเคนะครับมาแล้วทุกคนอันนี้เป็นหูฟังเนาะหูฟังเกมมิ่งนะ อันนี้หูฟังเกมมิ่งเลยทุกคน อันนี้ก็ กล่องลังธรรมดานะเนี่ยทุกคน อันนี้ก็ผมสแกนจ่ายเอานะสแกนจ่ายพร้อมเพย์เอานะครับผม ก็คือเอาง่ายๆเลยทุกคนนั่นแหละ ทุกคน ก็ เดี๋ยวค่อยไปลองในโน้ตบุ๊กแล้วกันเนาะ เดี๋ยวว่ายังไม่ได้ลองหรอก เพราะว่ามันอากาศมันร้อนเนาะ นะครับผม โอเคเนาะ ก็แค่นี้แล้วกันนะคลิปนี้ก็ไปก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาลองกันในโน้ตบุ๊กแล้วกันเนาะฟังกันใหม่โอเคครับผมสวัสดีครับผม ลองมาแล้วนี่ไฟติดเลยนะครับผม อันนี้คือไฟ LED เนาะทุกคนอันนี้คือไมโครโฟนเนาะ ไมโครโฟนแล้วก็นี่เป็นหูฟังเสียงฟังเสียงเอา นี่ทุกคนนี่เป็นไฟกระพริบเลยหน้าตาอย่างนี้เลยทุกคน แล้วก็นี่ คุยได้ด้วยทุกคน นี่ครับผม ปรับเสียงได้ยังไม่ได้ลองว่าปรับเสียงขนาดไหนเนาะทุกคน โอเคนะครับผมอันนี้แถมให้อีกคลิปหนึ่งเนาะก็ไปก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวสวัสดีครับผม